อดีตเพลย์บอยเคยพัวพันต่ายเพ็ญพักตร์เปิดบ้านบี๋ธีรพงศ์ถูกจ้างถ่ายงานจนได้นางเอกแม่เบี้ยเป็นภรรยา ทั้งคู่มาเจอกันเพราะบีมาเล่น เอ็ม วี เพลงรับบทใหม่ไม่มีเธอให้ฮันนี่ ซึ่งฮันนี่เป็นคนเลือกให้บีมาเล่น และบียอมเล่นให้ ทั้งที่บีไม่ชอบการอยู่หน้ากล้องเลย หลังจากถ่ายทำเสร็จฮันนี่ถามว่ามีงานอะไรต่อ ซึ่งบีต้องไปถ่ายภาพให้กับรีสอร์ทแห่งหนึ่งในเกาะสมุย และตอนนั้นฮันนี่ก็ต้องไปเกาะสมุยในวันเดียวกันพอดี ฮันนี่ก็ขับรถตามมาหาจริงๆ ทำเอาบีตกใจพอสมควรเพราะไม่คิดว่าจะมาจริงๆ หลังจากนั้นก็ยาวเลย ซึ่งตัวฮันนี่ชอบบีเพราะเป็นคนเก่งมีความรู้ ทำได้หลายอย่างเขานำหน้าเราได้ทุกเรื่อง ด้านบีบอกว่า ตอนนั้นเพิ่งเลิกกับแฟนเก่าไปทำให้เข็ดเรื่องความรักเป็นโสดนานมาก แต่พอเจอฮันนี่ที่มีนิสัยกุ๊กกิ๊ก มีรายละเอียดต่างๆ คอยเอาใจใส่เป็นห่วง มีมุกตลก เลยทำให้รู้สึกชอบ ส่วนการทำงานของบีที่เป็นช่างภาพถ่ายนูดที่ถึงแม้จะดูสุ่มเสี่ยงก็ไม่ใช่ปัญหาสำหรับฮันนี่เพราะรู้ว่าเป็นการทำงาน และเมื่อบีมีปัญหาฮันนี่ก็คอยช่วยเหลือ เรื่องงานอีก ซึ่งฮันนี่มองว่าถ้าเข้าไปสัมผัสการทำงานจริงๆ จะรู้ว่าคนอยู่กันหลายคน และการทำงานมันทั้งร้อนและเหนื่อยสงสารผู้หญิงมากกว่า เพราะจะเหนื่อยกับการถ่ายมาก ส่วนบีบอกว่าฮันนี่เป็นคนชิลๆมากกับเรื่องนี้ ถ้าเป็นแฟนเก่าจะมีปัญหาจะโดนทิ่มลูกตาต้องใครไม่ได้กับเรื่องที่นางแบบฝรั่งโดดกอดจุ๊บบีกลางงานปาร์ตี้ แถมเอาขาหนีบบีต่อหน้าแล้วจุ๊บ ฮันนี่ก็ไม่หึงแต่ยอมรับว่าตกใจแต่ขำมากกว่าเพราะเหมือนลูกลิง อีกทั้งอีกฝ่ายก็ไม่ใช่คนไทยตอนนั้นบีก็กลัวฮันนี่โวยแต่ฮันนี่ก็เฉยๆ ถามว่าเพื่อนเหรอนอกจากนี้ฮันนี่จะไม่เคยโทรตาม เวลาทำงานจนเป็นฝ่ายบีที่ต้องโทรมาถามว่าอยู่ไหนทำอะไร ไม่เห็นโทรมา แต่ว่าตั้งแต่จีบกันฮันนี่ก็ไม่มีคนอื่นเข้ามา ซึ่งบีเองไม่ใช่คนชอบหึงอยู่แล้ว แต่ตอนที่คบกันใหม่ๆหลายคนก็มองว่าไม่น่าจะรอด หรือบีจีบเพื่อให้ฮันนี่มาถ่ายนูดมากกว่า ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ